สวัสดีค่ะ พี่ๆและเพื่อนๆรวมถึงน้องๆที่ตามมาจากช่องหลักด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Tangkwa Travel the World อีกเช่นเคย ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอชี้แจงนิดนึงว่า เนื่องจากทำสองช่องพร้อมกันมีช่องหลักอีกช่องนึงนะคะ ที่น้องๆเขาตามมานี่แหละเอ่อพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นผู้ใหญ่บางคนเนี่ยก็เลยอาจจะงงนิดนึงว่าทำไมบางทีสคริปต์ไม่ละเอียดนะคะ ฟังแล้วมันตัดตอนไปไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหม ก็คือแบบไปเน้นทางฝั่งช่องนู้นซะมากกว่านะคะ เนื่องจากมันเป็นช่องหลักที่เปิดสร้างรายได้อยู่อันนี้มันยังไม่ได้ผ่านกฎนะคะ ก็เลยไม่ได้เน้นมากเท่าที่ควร บวกกับไม่มีผู้ช่วยด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้แบบมันดูลวกๆไป แต่ในอนาคตถ้ามีผู้ช่วยขึ้นมาเนี่ย จะพยายามทำช่องนี้ให้ดีกว่าเดิมนะคะ สำหรับคลิปที่ผ่านๆมาก็ถือว่าแบบช่วยกันเข้ามาดูให้ผ่านกฎยอดชั่วโมงไปก่อนแล้วกันแล้ว เรื่องอื่นเนี่ยก็ค่อยว่ากันทีหลังเนาะ แบบอันที่จริงอยากจะไปทัวร์ที่จริงมากๆเลยอย่างเช่นพิกัดเนี้ย เพื่อมันจะได้ดูอลังการแล้วก็มาตรฐานมากกว่านี้นะคะ แต่เนื่องด้วยพิกัดบางพิกัดอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นจังหวัดของแตงกวาก็จริงนะ จังหวัดสมุทรสงคราม แต่เขาเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลมากๆนะคะ ที่ไม่สามารถเข้าไปได้ และที่สำคัญเนี่ยตัวบ้านหลังนี้ เท่าที่ทราบข้อมูลมาปัจจุบันถูกรื้อถอนไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยความที่ไม้เนี่ยมันเริ่มผุพังแล้วก็ล้มไปตามกาลเวลานะคะ เขาจึงรื้อถอนออกไปนั่นเอง แน่นอนว่าด้วยความที่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล สตรีทวิวไม่มีค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะรู้แค่มันอยู่พิกัดเนี้ยนะ แล้วก็จะมีคลอง เป็นบ้านริมคลองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในรูปภาพตัวอย่างที่เป็นภาพประกอบ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบ้านหลังเนี้ย มันเป็นบ้านหลังเดียวกับที่รายการ The Shock เขาเคยเข้าไปถ่ายทำหรือเปล่านะคะ มันจะมีอยู่เทปหนึ่งนานมากๆแล้วค่ะ ก็คือเขาเข้าไปสำรวจในตัวบ้านเลย คือในตัวบ้านมันจะมีข้าวของโบราณนะ อ่ะ เดี๋ยวดึงภาพประกอบให้ดู นี่ค่ะ เราจะเห็นว่าเป็นบ้านเรือนไทยทรงปั้นหยาริมน้ำนะ อันนี้เป็นภาพตอนที่ตัวบ้านยังปกติอยู่ ยังไม่ได้โดนรื้อถอน ด้านในเนี่ยก็จะมีข้าวของโบราณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เตียงหรือว่าถ้วยโถโอชามต่างๆ จากข้อมูลนะคะ ถ้าเป็นบ้านหลังเดียวกับที่รายการ The Shock เข้าไปถ่ายทำจริงๆเนี่ย ก็คือว่าเป็นบ้านของท่านขุน อืม แล้วก็สืบต่อมารุ่นสู่รุ่นนะคะ ซึ่งทุกรุ่นเนี่ยก็จะเสียชีวิตภายในบ้านหลังนี้ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ทำให้มีประวัติที่ค่อนข้างน่ากลัวไปตามระเบียบนะคะ แล้วก็ เคยมีผู้คนในแถบเนี้ยเขาเล่าว่าอ่ะใช้คำว่าเขาเล่าว่าแล้วกัน เพราะว่าถ้าเป็นคำนี้มันจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก็คือมีคนเนี่ยเขาเข้าไปพยายามที่จะเก็บ มะพร้าวอ่ะด้วยความที่เป็นสวนมะพร้าวรอบๆใช่ไหม แล้วช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงกลางคืนแล้วแหละหรือไม่ก็โพเพอะนะ เขาได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นเงาแบบผู้หญิงอะแล้วก็ เหมือนยืนจ้องเขาด้วยความ หวงของอะอ่าเหมือนเขาไม่ต้องการให้ใครเข้ามาในพื้นที่นี้หรือว่าหยิบอะไรออกไปเลยอะอืม นะคะ ทำให้ผู้คนในแถบเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะ ไม่อยากเข้ามาใกล้ในบริเวณนี้อ่ะบอกก่อนนะว่าถ้ามันเป็นบ้านหลังเดียวกันนะคะอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆที่ ตอนนั้นรายการ The Shock เขาเล่าในเทปนั้นน่ะนะคะ แต่ไม่แน่ใจจริงๆว่ามันใช่หลังเดียวกันไหม คือภาพประกอบบางภาพก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะแต่น่าจะเป็นบริเวณใกล้เคียง เนี่ยมันจะเป็นคลอง น่าเสียดายที่ภาพค่อนข้างน้อยนะคะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะยังดีที่ยังมีภาพตัวบ้านที่สมบูรณ์ให้ดู เป็นลักษณะเรือนไทย สองชั้นอ่ามีด้านบนอีกเนี่ยโซนนี้นะคะคือถือว่าเป็นเรือนที่ใหญ่พอสมควรเลยถ้านึกถึงภาพในสมัยก่อนก็คงจะแบบมีข้าทาสบริวารมากมายนะคะ โอเคค่ะก็ถือว่าเป็น สิ่งก่อสร้างที่แบบถ้ายังอยู่ก็เปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์นะคะที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้าไปไม่ได้ก็ผ่านไปเห็นทางเรือแบบนี้ก็ยังดี แต่อย่างที่บอกว่าในปัจจุบันไม่มีให้เห็นแล้วค่ะถูกรื้อถอนไปเรียบร้อยแล้วน่าเสียดายมากๆเลย โอเคค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกันถ้าข้อมูลมันไม่แน่นยังไงอะไรยังไงเนี่ยก็ขออภัยอย่างที่เกริ่นต้นคลิปเลยเนื่องจากช่วงนี้ต้องพยายามปั่นช่องเนี้ยให้มันผ่านกฎด้วยนะคะบางทีเบอร์เบอร์นิดนึงพักผ่อนค่อนข้างน้อยค่ะทำสองช่องพร้อมกันนะ เอาเป็นว่าช่วยกันลุ้นช่วยกันดันให้ผ่านกฎหน่อยแล้วกันค่ะแล้วเดี๋ยวผ่านกฎเนี่ยจะพยายามทำให้ดีมากกว่านี้เผลอๆอาจจะแบบดึงผู้ช่วยเข้ามาด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่แล้วกันกับ Tangkwa Travel the World นะคะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะบ๊ายบายแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ